เรื่องของการที่นมมันจะไหลออกมา นมมันจะไหลออกมา มันต้องได้รับการกระตุ้น การกระตุ้นนะคะ ก็คือหัวนมกับลานนม นี่คือจุดรับออเดอร์ ให้คุณแม่คิดเสมอว่า นมเนี่ย ถ้าไม่มีออเดอร์ มันจะไม่ออกมา เหมือนคุณแม่ค่ะ อยากกินข้าว คุณแม่อยากกินข้าว คุณแม่ก็แบบ ฉันอยากกินข้าว ฉันอยากกินข้าว แต่ถ้าฉันไม่ออเดอร์ ข้าวจะไม่มีทางมาส่ง แล้วเราจะไม่สามารถที่จะกินข้าวนั้นๆได้ ดังนั้นนมก็เช่นเดียวกันค่ะ นมเนี่ยมันมีการเตรียมไว้ในเต้า แต่ต้องออเดอร์มัน ออเดอร์มันคือบอกฉันบอกมันว่าฉันต้องการแกค่ะ ฉันต้องการแก ฉันต้องการแกคือฉันต้องเอาลูกมาดูดนม ปากลูกจะต้องดูดนม จังหวะที่ปากลูกนะคะ ดูดนม หัวนมกับลานนมมันจะได้รับการกระตุ้น หัวนมกับลานนมมันได้รับการกระตุ้น มันส่งคำสั่งมาบอกสมอง บอกว่าเจ้านายเขาต้องการนม สมองบอกได้เลยต้องการนมใช่ไหมอ่ะเอานมไป นมก็จะไหลออกมาพุ่งพุ่งออกไป ดังนั้นคือนมเนี่ยมันจะไหลก็ต่อเมื่อมันมีคำสั่ง คำสั่งคือปากลูกที่ดูด ดูดครั้งที่หนึ่งไปบอกสมอง สมองรับรู้ว่าต้องการนมไหลออกมา แต่ว่ามันจะต้องถูกเตาะซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนผู้ชายจีบเราค่ะ ผู้ชายจีบเราเขาก็ไม่ได้แบบว่าสลังเฮอยู่ปะเข้าห้องกับเราเลยไม่ ผู้ชายจีบเราเขาก็เตาะแล้วเตาะอีกเตาะแล้วเตาะอีกเตาะแล้วเตาะอีกกว่าเราจะยอมมาเป็นของเขากว่าเราจะได้เป็นเนื้อคู่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นคือคนที่จะมีนมไหลออกมาได้ต้องได้รับการกระตุ้น ต้องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แผ่นดินจะสลาย สึนามิจะถล่ม หรืออะไรใดๆนะคะเนาะ อะไรจะเกิดขึ้น หัวนมกับลานนม ลูกปากลูกต้องดูด หัวนมกับลานนม ปากลูกต้องดูด และดูดแค่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าขนาดเรากินยาคุม เราก็ไม่ได้กินเม็ดเดียวแล้วคุมไปเลยนะคะเนาะร้อยปีก็ไม่ใช่ ขนาดเรากินยาคุม แล้วยังต้องกินยาคุมทุกวัน ทุกวัน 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 ลูกดูดนมก็เช่นเดียวกันค่ะ ไม่สามารถที่จะดูดครั้งเดียวและน้ำนมไหลออกมาเป็นน้ำตกเลย ไม่มีทางเป็นไปได้ ดังนั้นคุณแม่หลังคลอดนะคะ หากอยากมีน้ำนมสิ่งที่คุณแม่ต้องทำคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดูดลมดูดแรงก็ต้องดูด จะต้องเอาลูกนะคะเนาะมาดูดนมเรานะคะเนาะให้เร็ว และให้ลูกดูดให้บ่อยเลย บ่อยในที่นี้คือจะทุกหนึ่งชั่วโมงทุกสองชั่วโมงทุกสามชั่วโมงได้เลย แต่ต้องไม่ช้าเกินกว่าทุกสามชั่วโมง และในหนึ่งวันคุณแม่จะต้องให้ลูกดูดนะคะเนาะขี้เหร่สุดเนี่ยแปดครั้งลูกต้องดูด และถ้ามากสุดอยากให้นมค่ะมันมาแบบแบบเป็นน้ำตกเลยจะต้อง สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อวัน เพราะว่าหัวนมกับลานนมมันคือจุดรับออเดอร์ ออเดอร์เยอะสินค้า ถ้าออเดอร์เยอะสินค้าก็จะนำส่งให้ลูกค้าเยอะ ออเดอร์น้อยสินค้านำส่งให้ลูกค้าน้อย ไม่มีออเดอร์สินค้านมของคุณแม่เหมือนสินค้า นมของคุณแม่ คุณแม่เหมือนคุณแม่แม่แม่ค้าออนไลน์ แม่เนี่ยเหมือนแม่ค้าออนไลน์ นมของคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นสินค้า ถ้าลูกค้าออเดอร์ ลูกค้าออเดอร์คือปากลูกปากลูกมาดูด แสดงว่ามันรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการ พอลูกค้าต้องการปุ๊บ มันรู้แล้วว่าลูกค้าต้องการ มันจะมีการส่งสินค้า สินค้าคือนมแม่ไปให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าออเดอร์เยอะ นมแม่ก็จะสร้างเยอะ ลูกค้าออเดอร์น้อย นมแม่ก็จะสร้างน้อย ลูกค้าไม่ออเดอร์ นมแม่ก็ไม่สร้าง ดังนั้นให้คุณแม่จินตนาการว่าตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ แม่ค้าออนไลน์ ลูกคือลูกค้า หรือถ้าคนไหนลูกไม่ดูดขอบคุณค่ะคุณแม่หรือว่าถ้าคนไหนลูกไม่ดูดต้องเอาเครื่องปั๊มนมเครื่องปั๊มนมคือลูกค้าลูกค้าออเดอร์เยอะ ลูกค้าออเดอร์เยอะนมแม่เป็นสินค้าก็ต้องส่งไปให้ลูกค้าเยอะลูกค้าออเดอร์น้อยนะคะเนาะนมก็สั่งออกไปน้อยไม่มีออเดอร์นมก็ไม่ไหลดังนั้นคือให้คุณแม่ค่ะคิดว่าตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์ลูกคือลูกค้าสรัญญาขอบคุณค่ะโอเคไหมคะเนาะประมาณนั้นเลยแล้วก็เราก็ จะต้องมีการกินข้าวกินข้าวกินให้อิ่มอย่าอดนะคะเนาะเพิ่มการดื่มน้ำ สองถึงสาม ลิตรงีบนอนผ่อนคลายไม่เครียดเดี๋ยวนมก็จะมาแต่ถ้าทำทุกทางแล้วมันไม่บังเกิดผลอะไรใดๆนะคะเนาะก็ติดต่อนะคะคลินิกนมแม่ใกล้ฉันนะคะหรืออุ้มลูกมาหากันก็ได้นะคุณแม่ค่ะอธิบายดีละเอียดเข้าใจง่ายขอบคุณมากค่ะอุ๊ยขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ